นี่ผมถึงบอกว่ามันเลยตำรวจทุกวันนี้มันก็เลยอะไรจับแต่คนจน
ไม่
คนจนมันไม่มีทางสู้ไง
ไม่
อ่า
นะ
รองโจ๊กที่ที่ที่ถามเมื่อกี้ก็คือว่าเนี่ยตอนนี้รองโจ๊กเนี่ยเปิดมาเนี่ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยตำรวจตั้งแต่ระดับเนี่ยจนถึงระดับแบบบิ๊กบิ๊กตำรวจเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไปเพื่อความแค้นไหมอ่ะถ้าถ้าไม่ใช่นะและระดับนักการเมืองล่ะอ่าที่ที่เราพอมีข้อมูลอยู่เนี่ยเราจะเปิดบ้างไหม
อืม คืออย่างนี้ในนักการเมืองเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าผมมีข้อมูลเฉพาะเพราะผมผมคืออย่างนี้ชีวิตผมเนี่ย พอทำงานทำงานทำงานโดนเด้งไปสำนักนายกสองปี
อืม
ไอ้พวกนี้ก็กลับมาใหญ่ใหม่พอผมกลับมาก็มาปราบอีกปราบอีกก็เจอผบ.ต่อศักดิ์อีกสั่งห้าปราบอีกนะมันก็อยู่อย่างนี้พอเราสืบสวนอ่าเนี่ยผมถึงบอกว่าผมมีข้อมูลแค่สสชช้าง
อืม อืม
คนผมก็ไปจับที่ปอยเปต ไปดำเนินคดีกับลูกน้อง กำลังไล่มาสู่ตรงนี้ โดนออกอีกแล้ว
อืม
เห็นไหมครับแต่ถามว่า ถ้าผบตร ผู้บัญชาการทำจริง ไม่มีรอด
อืม
แต่ถามว่าวันนี้ มันทำไม่จริงไงถูกไหมครับทีนี้ วันนี้ผมจึงบอกว่าประเทศไทยเนี่ย สุดท้ายมันจะเหมือนกัมพูชา
อืม
นะครับวันนี้กัมพูชาเนี่ยมันมันมันล้มเหลวไปแล้วเห็นไหมครับสุดท้ายมันจะเหมือนกัมพูชาแต่ผมบอกว่าเออแม้ว่าผมจะกลับมาได้แม้ว่าผมจะเป็นผบตรนะสมมติว่าผมเกษียณทุกวันนี้ผมเกษียณปีเจ็ดสี่เอ่อเดิมผมเข้าใจว่าสมมติว่าผมผมไม่ได้กลับก็จบนะแต่ถ้าผมกลับมาได้เนี่ยแล้วผมไม่ได้เป็นนะเพราะผมอาวุโสหนึ่งไง
ค่ะ
ปีเดียวผมออกเลยเพราะว่ามันเบื่อแล้วอะ
ยังจะกลับยังจะคิดจะกลับมาอีกเหรอ
คือ ไม่ไม่ผมไม่ได้คิดกลับมาผมพูดสองทางว่า
เออ
สมมุติว่าอ่า
ถ้า ถ้าผมไม่ได้กลับคือจบ
ค่ะ
แต่ถ้าผมมีวาสนากลับมาได้แล้วผมได้เป็นผมก็บอกว่าผมเป็นปีเดียวกูไปแล้ว
อืม
กูไม่เอาแล้วเพราะอะไร อยู่เฉยๆก็ไม่ใช่นิสัยผม
อืม
เออไปจับเขา ก็เจอตีนู่นตีนี่ ถูกไหมครับมันถึงอะไรครับวันนี้ตำรวจถึงไปจับเฉพาะคนจน
อืม
ถูกไหมเราไม่ได้ว่าเพราะคนจนมันจับง่ายนี่ลูกผมไม่จับคนจนเนี่ยไม่มีทางฟ้องผมเลยมันไม่มีตังค์ไง
อืม
ถูกไหมวันนี้กลายเป็นว่าอะไรสังคมเกิดเฮ้ยคนจนก็โดนรังแกอยู่นั่นกลายเป็นว่าคนรวยมีเงินก็สบายถูกไหมครับแต่ผมกำลังกำลังบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกัน
อืม อืม
ถูกไหมครับแค่นั้นเอง
แต่ทีนี้จะไม่ถามก็ไม่ได้นะเพราะว่าหลายคนก็พอเห็นหน้าบิ๊กโจ๊กก็ก็ฝากคำถามมาเหมือนกัน
ครับ
อดีตนายก
อ๋ออดีตนายกก็ เออเมื่อกี้ออกอะไรเมื่อกี้ออกรายการก็บอกไปแล้วว่าเออถ้าเอ่ยชื่อโดนฟ้องรายการ